มื้อนี้ก็มีอั่น สมาชิกเอาหมี่มาส่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มาส่งหลายมื้อนี้มื้อนี้มีหลายพี่น้องมื้อนี้มีมีหลายมีสมาชิกเอาหมี่มาส่งหลายมื้อนี้เพื่อสนใจอยากได้ก็ทักมาเด้อมีแต่หมี่ขอล้วนๆเลยพุ่นหลาย
เปิดโทรศัพท์อยู่ มันชอบหวังเนาะ
หลายครับพี่น้องมีเทิงมีเทิงอันมีเทิงบ่ยอม มีเทิงยอมมีเทิงบ่ยอม มีท่านอย่างเนาะ
นี่ในถุงเลยแม่นั่นต้องว่างนี่นี่
มันแยกกับเป็น
นาข้านแล้วเนี่ยอืม
ของยายขั้นหมดผู้เดียวมัน
นาข้านกับอันนาสังสอง
อืม
นั่งเข้ามา
มันไหลมันไหลแล้วกันไป
เดี๋ยวแม่เสกเบิ่ง นี่ซุ่มนั่นท่านเดี๋ยวไล่ตัวเงินดอก
อืม
ไล่หาข่าวอยู่ท่านเดี๋ยวเดี๋ยว อัน เดี๋ยวละ บ่ยอมซี่หัวนี่นี่
อืม
เออ อันนี้สิบสี่นี่อันนี้สิบสี่เด้อเอออันนั้นยี่สิบแปด มันนี่ซี่กวาง อันยอมสิบ อันบ่ยอมนี่สิบสาม คำสนดนี่น้ำเงินนี่สอง
มันเป็นสวน
ธรรมดานี่ยอมนี่สิบ บ่ยอมหัวหนึ่งใช่หรอหัวเดียวใช่
ไล่ใดไล่ใดบ่ยอม
อ๋อที่เป็นที่เราไม่ยอมอ่ะไหมอันที่เป็น
ไล่ใด
ที่เป็นอัน ลำยาวๆนะ แต่อยุ่ไทยไหม เออนั่นแหละเดี๋ยวมีเปิดให้ฟัง เนี่ย
หลายหลายพี่น้องมีหลายสีหลายลายผู้ใดสนใจอยากได้ลายใดก็สั่งมาเด้อค่ะเด้อ นี่มื้อนี้มีเป็นร้อยๆหัวมื้อนี้ มีสมาชิกเอามาส่งเป็นร้อยๆหัวทักมาทักมาผู้ใดสนใจอยากได้ก็ได้ หลายสีหลายลายอยากได้ลายใดก็ทักมาสั่งมา ยายรัตมัดหมี่จัดให้ได้คือเก่าแหละพี่น้อง สั่งมาเลย มีแต่สีงาม มีมีทุกสีทุกลาย อยากได้สีใดลายใดได้หมด สั่งมาสั่งมา ยายรัตมัดหมี่จ้า หลายคักหลายคักสั่งมาสั่งมาสิจำได้หมดง่ายบ่น้อนี่พี่น้องนี่เป็นร้อยๆหัวพุ่นนี่ เพื่อสนใจก็สั่งมาเด้อ หลายคัก จำหน่ายไปเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆก็สิสั่งมาเรื่อยๆจัดการมาเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง ผู้สั่งก็สั่งผู้มัดก็มัด ผู้จำหน่ายก็จำหน่ายไปเรื่อยๆพี่น้องสั่งมาสั่งมา
เอาเป็นมิกกี้เมาส์สีเหลืองค่ะ อันอื่นก็ออกไปนะคะ
สมาชิกสมาชิกอันมัดมาส่งยายรัตมัดหมี่ก็สิจำหน่ายต่อล่ะพี่น้อง สั่งมาสั่งมาเพื่อสนใจอยากได้สีใดลายใดก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่นับ เอาเงินมาส่งเราก็นับเอามีมาส่งเราก็นับมีจั่วจั่วนับเงินจั่วจั่วอยู่พี่น้อง
เก้า ห้าหก
<laughs> เว้าผิดเว้าผิด
เก้า เก้า หมื่นเก้าสองร้อยเจ็ดสิบโอเคค่ะโอเคค่ะ
เอา โอ้ผู้ออกผู้ออกหลายๆไปด้วยคือหลายกันพี่น้องไปไปด้วยมีแต่เงินใบพันล้วนๆเลยพี่น้องโอ้ยสะอ่อนเนาะพี่น้อง บางทีเรา ด้วยน้ำพักน้ำแรงพี่น้องเว้ย <laughs> หลายคักวะ สั่งมาสั่งมามีหลายแล้วมีมีหลายแล้วสั่งมาผู้ใดก็ได้